สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่านวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยนะคะทุกคนวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะพี่น้องคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่จะจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดได้พี่น้องแยกรอบเช้าและรอบเออแยกแต่ละรอบนะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะถ้าท่านไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันหรือว่าเลขมัดรวมได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวใจจะบอกวิธีการสังเกตนะคะทุกคนค่ะว่าให้สังเกตยังไงเนาะพี่น้องค่ะทุกคนค่ะเราไปดูวันที่สิบห้าก่อนนะคะพี่น้องมื้อนี้ใจกับเฝ้าคำนวณไว้นะคะทุกคนย่านคำนวณบ่ได้มื้ออื่นเช้ามื้อนี้พายุเข้าแฮงนะคะทุกคนค่ะเพิ่นประกาศอยู่ข้างนอกนะพี่น้องใกล้สิมาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ให้ออกไปไสเด้พี่น้องก็คือหยุดสองมื้อเลยนะคะทุกคนเอาแนวมาตั้งตันประตูตันหน้าต่างไว้พี่น้องค่ะเพราะว่าพายุมาแฮงนะคะทุกคนมาดูนะคะทุกคนถ้าสมมติว่าใจไม่ได้คำนวณให้แสดงว่าเอ้ยเพิ่นตัดเน็ตเด้อพี่น้องถ้ามันแฮงอีหลีเพิ่นก็คือตัดเน็ตตัดน้ำตัดไฟนะคะทุกคนค่ะมาดูนะคะเด่นเฉพาะกิจใจให้ห้าและสี่มาสอง สอง ห้า สาม สี่พี่น้องวันนี้มาทั้งห้าและสี่เลยตัวเจาะคู่สอง ห้า สาม สี่มาตรงๆนะคะทุกคนกาชาดใจให้แปดและเจ็ดมาหนึ่ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด หก สี่ สองนะคะเด่นแยกมาสี่เข้าคู่มัดรวมสอง สี่ สี่ สองพี่น้องมาอีกรอบสี่ สองนะคะทุกคนเด่นมาเจ็ดนะคะวันนี้พิเศษจะให้ใจให้หนึ่งและศูนย์มาห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งวันนี้หนึ่งมาสองเด้งนะคะทุกคนเข้าคู่หนึ่ง แปด แปด หนึ่งแล้วก็เข้าคู่ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะคะวันนี้ เอฟ ซี สังเกตนะคะมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันไหลใจคิดว่ามัดรวมไหลด้วยพี่น้องแต่ว่าวันนี้เด่นแยกก็เข้าดีนะคะทุกคนหน่วยปกติจะให้หนึ่งและศูนย์มาหนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สองนะคะทุกคนเด่นมาหนึ่งนะคะเข้าคู่ตัวเจาะหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะคะทุกท่านหน่วย วี ไอ พี จะให้ศูนย์และเก้ามาแปด เก้า หก สาม เก้านะคะเด่นแยกมาเก้ามัดรวมหลุดนะคะทุกคนเข้าคู่ตัวเจาะสาม เก้า เก้า สามพี่น้องเก้ามาสองเด้งนะคะสำหรับวันที่สิบห้าเอาเอาไปลุ้นต่อวันที่สิบหกพี่น้อง วันที่สิบหกใจเอาผลการออกรางวัลวันที่สิบห้ามานะคะสี่ตัวบนนอยปกติสองหนึ่งสี่หกนอยพิเศษสามห้าแปดหนึ่งนอย วี ไอ พี ศูนย์แปดเก้าหก สองบวกหนึ่งบวกสี่บวกหกบวกสามบวกห้าบวกแปดบวกหนึ่งบวกแปดบวกเก้าบวกหกได้ห้าสิบสาม ห้าสิบสามลบหนึ่งเหลือห้าสิบสองบวกหนึ่งได้ห้าสิบสี่นะคะ จะจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะทุกคนใครอยากได้สามตัวห้าสองหนึ่งถึงห้าสองเก้า ห้าสามหนึ่งถึงห้าสามเก้า ห้าสี่หนึ่งถึงห้าสี่เก้านะคะทุกคนเดี๋ยวใจดูก่อนว่าเมื่อวานนี้สี่สามตัวเข้าไหมนะคะทุกคนมา สี่หนึ่งหก หนึ่งสี่หกมาหน่อยปกตินะคะมาตัวโต๊ดเนาะพี่น้อง มาดูสองตัวความน่าจะเป็นนะคะนี่คือห้าสามคือผลรวม ลบหนึ่งคือผลลบบวกหนึ่งคือผลบวกนะคะใจก็จะเอาสามตัวนี้มาหาสองตัวบนล่างให้ท่านได้รับชมคู่ห้าสามนี้คือคู่ผลรวมนะคะทุกคนไม่ใช่คู่มัดรวมเดี๋ยว เอฟ ซี ค่อยดูใหม่ท้ายๆคลิปนะคะถ้าท่านชอบเนาะพี่น้อง มาดูความน่าจะเป็นสองตัวค่ะสองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะสามหนึ่งถึงสามเก้าค่ะทุกท่าน สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่หนึ่งถึงสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะทุกคนค่ะ เรามาดูค่ะสองหนึ่งถึงสองเก้าใจมักสองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าเฮ้อเมื่อนี้คือมักหลายแต่พี่น้องสามหนึ่งถึงสามเก้า สามสอง สามหก สามเจ็ดนะคะสามแปดนะคะทุกคน สี่หนึ่งถึงสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่แปดนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทีนี้มาดูตัวเด่นนะคะทุกคนค่อยดูตัวเจาะนะคะทุกคนคู่ด้านบน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะพี่น้องเอาทุกคู่บ่ได้ได้พี่น้องเด้อ เอาบ่ไหวนะคะทุกคนมาดูนะคะนอยเฉพาะกิจวันนี้เด่นอยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะกาชาดสามและสองนะพี่น้อง พิเศษสามและสองนะคะนอยปกติศูนย์และเก้า วี ไอ พี สองและหนึ่งนะคะทุกคนเมื่อวานนี้ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็ไม่เบิ้ลนะคะทุกคนคะ สองวันนี้นะคะความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็คือกาชาดกับพิเศษก็ห้าสิบ ห้าสิบนะพี่น้อง ถ้าใครไม่ชอบ เบิ้ลในตัวสามสามสองสองก็ดูเลขเบิ้ลด้านบนหรือ รอดูเลขเบิ้ลประจำวันได้เลยนะคะทุกท่านคะทีนี้มาดูตัวเจาะแต่ละน้อยกันนะคะเดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่ก่อนเนาะพี่น้อง อ่า ตัวจอนะคะนอยเฉพาะกิจแปดและเจ็ดเช่นสอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด หนึ่ง หนึ่งนอยจะมีทั้งหมดหกคู่นะคะมีตัวเจาะสองมีตัวเจาะหกคู่แล้วก็เด่นสองตัวนะคะกาชาดสามและสองกับนอยพิเศษเป็นสอง สอง สาม สอง สี่ สอง สอง สาม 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 สี่ สาม นอยปกติศูนย์และเก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้านะคะส่วนศูนย์ประจำวันศุกร์ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้าจะบอกเราเด่นพี่น้อง วี ไอ พี สองและหนึ่งนะคะ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สอง สาม สอง สี่ สองนะคะทุกท่านทีนี้เรามาดูมัดรวมมัดรวมทุกรอบทุกหน่วยประจำวันที่สิบหกอยู่ที่เลขสามและเลขหกนะคะทุกคน มาดูคู่มัดรวมกันนะคะถ้าสมมติไม่ชอบคู่เด่นแยกเนาะพี่น้องมัดรวมวันนี้อยู่ที่สามและหก คู่มัดรวมจะเป็นสอง สาม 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 สี่ สาม สอง หก สาม หก สี่ หกค่ะทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนที่ชอบไหมถ้า เอฟ ซี ชอบก็สามารถตามได้นะคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะทุกท่านทีนี้นะคะถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงนะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมใจทำให้ดูหนึ่งน้อยน้อยต่อไป เอฟ ซี ทุกท่านทำเองนะคะทุกคนเช่นน้อยเฉพาะกิจแปดและเจ็ดมัดรวมสามและหกเป็นแปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด สาม สาม แปด แปด หก หก แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด หก หก เจ็ดอย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่านแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ใจทำให้ดูหนึ่งนอยนอยต่อไป เอฟ ซี ทำเองนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกกับหนึ่ง หนึ่งค่ะ หกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน เรามาสังเกตนอยกันนะคะทุกคนคะถ้าท่านไม่รู้ว่าจะดูยังไงสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะ สำหรับการสังเกตฮานอยนะคะทุกคนถ้านอยเริ่มหลุดนอย เฉพาะกิจกาชาดพิเศษนะคะทุกคนนอยจะเริ่มหลุดแล้วนะคะเด่นแยกจะเริ่มหลุดแล้วให้ เอฟ ซี สังเกตจากที่ไหนนะคะถ้าเริ่มหลุดสามนอยนี้แล้วนอยที่สี่นอยที่ห้าความเป็นไปได้ที่จะมาก็น้อยนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์เข้าเนาะพี่น้องมีสิทธิ์เข้าแต่ความเป็นไปได้ก็มาน้อยนะคะทุกท่านก็ให้ เอฟ ซี สังเกตนะคะว่า เลขเด่นประจำวันหรือมัดรวมเริ่มไหลตัวไหนมัดเริ่มไหลให้ทุกท่านตามเลือกตัวนั้นนะคะทุกท่านค่ะ เราดูนอยเฉพาะกิจนอยกระชาตินอยพิเศษโอ้บ่เป็นทาได้เริ่มรุดแล้วนะคะ ทุกคน เอฟ ซี ก็มาสังเกตเอานะคะ ว่าจะดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวัน แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละท่านแต่ละบุคคลเนาะพี่น้องเนาะทุกคนเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนนะคะ ปังๆกันทุกคนใจต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ทั้งกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ทั้งเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ